สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์วีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ สิบเจ็ดนะกับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ อันนี้ก็ บี ที ซี ร่วงแตะนะ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบแปด นะ อันนี้ก็ร่วงค่อนข้างแรงนะวันนี้นะ นี่นะร่วงแรงอยู่นะ นะ แล้วก่อนที่จะดีดกลับมายืนที่ อ่า สี่ แปดหมื่นสี่นะ โห ผันผวนมากเลยวันนี้นะ แต่ก็มีหลายตัวขึ้นแรงตัวนี้ R อาร์ อี ดี เนี่ยเข้าใหม่นะ แล้วก็ตัวนี้ อี อาร์ เอ็น เนี่ย อันนี้ผมก็ซื้อนะ รู้สึกว่ามันก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะ ขึ้นมาจากแถวๆ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด มาสองนะ อ่า ก็ถือว่าขึ้นแรงอยู่นะตัวนี้นะ แล้วก็มีหลายตัวมา โอ้ Hamster Kombat ก็มานะ อ่ะ ไปดูกัน ราคาล่าสุดก็ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ ขึ้นมาจากเนี่ย อ่า เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบแปด นะตัวนี้นะ Bitcoin วันนี้ก็ร้อนแรงเจ้าก็วานกันเทแล้วก็ช้อน เทแล้วก็ช้อนนะ น่าจะอาจจะขึ้นมาสัก อาจจะขึ้นมาใกล้ๆ เก้าหมื่น คิดว่านะ น่าจะ แปดหมื่นเก้า แปดหมื่นแปด นะ แปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นแปด แล้วอาจจะร่วงอีกก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องรอดูนะ อ่ะ ไปดูตลาดกัน อ่ะ ไปดูฮอตคอย Binance ก็ โอ้ บี เอ็น บี ก็อยู่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ บี ซี แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ลบ สองเปอร์เซ็นต์ Ethereum สอง วันนี้ก็แตะ สองพันหนึ่งร้อย นะ นี่ขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ลบ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Solana ก็ ยืนมาเล็กน้อยนะ หลังจากที่ร่วงไปแรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เมื่อเช้านะ ก็ร่วงคืนกลับมาเมื่อ ได้บวกเขียวเล็กๆนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ สองจุดหนึ่ง ดอลลาร์นะ สี่ ดอลลาร์นะ เมื่อคืนก็หลุดสองไปเล็กน้อยนะ อ่า Dogecoin ก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ที่ร่วงไปนั่นนี่ก็ฟื้นกลับมาลบ หกเปอร์เซ็นต์ พี อี พี อี นะ Cardano นะโหนี่ก็หลุดไป ศูนย์จุดห้า เลยนะ พี เอ็น ยู ที นะ โอ้เหรียญไอ้เหมือนแรคคูนหรือว่ามันเรียกตัวอะไรไม่รู้จำได้นะ บวกยี่สิบหกดอลลาร์เนี่ยเอา Litecoin ก็ขึ้นมา ฮอตกระดานเหมือนกัน โอ้เหรียญเข้ามา อาร์ อี ดี เห็นโปรโมทกันนะ อันนี้ก็บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาในช่วงนี้นะ โอ้ N E N R เนี่ยก็บวกแรงก็ผมก็เผลอซื้อไปนะ มันจะร่วงหรือเปล่านะ Hamster Kombat อื่นๆนะ มาหลายตัวเลยนะ เอามาดู volume การซื้อขายข้างล่างก็คล้ายๆข้างบนที่เพิ่มขึ้นมาน่าจะเป็น พี่ TRUMP พี่ TRUMP ทำกันเจ็บปวดนะ และเห็นวันนี้ก็มีข่าว เกี่ยวกับ กฎหมายนะ วุฒิสภาเกี่ยวกับสสนะ ไม่ให้ออกเหรียญมีนนะ ค่อยมาดูรายละเอียดกันนะ อ่ะ แล้วก็ซุยก็ยังดูนะ ที อาร์ เอ็กซ์ นะ เหรียญ กระลอก P พี เอ็น ยู นะ โห นี่ ศูนย์จุดสองสาม บวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แซด อี Z E R E B O R O นะมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะตัวนี้นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ L A L C H นะ C K B นะตัวนี้ก็มาหลายๆตัว Hamster Kombat อ่า A A V A นะโอ้ ขึ้นขึ้นแรงให้วันนี้นะขายทิ้งไว้แล้วนะตัวนี้นะเพิ่งซื้อมา อ่ะก็ว่ากัน ฝั่งฟิวเจอร์แล้วแรงก็น่าจะเป็นนี่ Solana Solana นะดอกบิทแทส Bitcoin Cash โอ้ Bitcoin Cash ก็ขึ้นแรงขึ้นจากแถวๆเช้าสองร้อยเจ็ดสิบนะสามร้อยเก้าแล้วนะ อี ดี ซี นะแล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งนะ Binance โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสี่ Bitget KuCoin Gate L Bank นะ ก็คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย